ไปจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเด้อจ้า งัวอยู่คอกนี่ล่ะจ้า เพิ่นมีอาการของโรคลัมปีแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดจ้าพี่น้อง แม่ลาวหัวแต่สังเกตเห็นว่าหั่นนี่ สงสัยมันเพิ่งจะเริ่มเป็นมื้อนี้ล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 1 พฤษภาเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้าว่าลักษณะอาการเป็นจั่งใด มื้อวานนี้เบิ่งอยู่ก็บ่มีอาการหยังเด้อจ้าพี่น้อง ก็กินหญ้ากินหยังธรรมดา มื้อนี้ก็ยังกินหญ้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นหังมีตุ่มขึ้นจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเด้อจ้าว่าสิเป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง โอ้ย สะมางึดหลายแท้หั่นนี่ ไปจ้า ย่างไปเบิ่งกัน จั่งสิได้ให้พี่น้องเบิ่งแยงงัวเจ้าของนำเด้อจ้า งัวควายเจ้าของนำ เตือนภัยกันไว้จ้า คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกันเนาะพี่น้อง คิดยากอยู่จ้า มื้ออื่นสิโทรหาปศุสัตว์อยู่ มื้อนี้ค่ำคัก บ่ได้สังเกตเห็นหว่าง 5 โมงแลงนี่จ้าพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดบุหั่นนี่ ผู้ใดมีข้อแนะนำจั่งใดก็คอมเมนต์มาให้ฟังกันแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ถืกคือกันจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง ระบาดเร็วคัก นี่ล่ะจ้า งัวน้อยตัวนี้ล่ะ นางคำแพงนั่น พี่น้องเห็นบ่ ถ้าเบิ่งอยู่ไกลๆก็เห็นจ้านั่น ตุ่มอะ อยู่คอตุ่มบักใหญ่ โอ้ย พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดจ้า ชั่วสิฮอดมื้ออื่น ผู้เลี้ยงละใจบ่ดีเลยจ้าพี่น้อง ค่ำแล้วนี่ โทรเอิ้นปศุสัตว์ก็บ่ได้เนาะจ้า มันบ่แม่นเวลางานของเพิ่นวันเสาร์อีก สิไปหายามาฉีดเอง คือสิจั่งใดดอกจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า มื้อวานก็สังเกตอยู่เด้ มื้อวานวันที่ 30 เมษา สังเกตกันซุมื้อละจ้า เพราะว่าได้ตัดคลิป กำลังตัดคลิปว่าสิเตือนภัยพี่น้อง เห็นพี่น้องคนอื่นนี่ละแวกบ้านนี่คือกัน ในเขตสารคามนี่ล่ะจ้า เพิ่นกำลังระบาดโรคลัมปีน่ะ บัดทีนี้ควายน้อยร้อยล้านก็กำลังสิตัดคลิปเตือนภัยพี่น้องเรื่องโรคลัมปี ก็สังเกตเบิ่งงัวเจ้าของซุมื้อ บัดพอมันก็กินหญ้าดีๆเด้อจ้าพี่น้องเนี่ย ไปนำหมู่นำหยังดีๆอยู่ พอมื้อนี้วันที่ 1 พฤษภาคม แม่ลาวก็เลยมาสังเกตอีกเทื่อหนึ่ง รอบแลงนี่ จั่งได้ขึ้นตุ่มจ้าพี่น้อง ตุ่มบักหลาย กินหญ้าดีๆอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าหังเป็นตุ่มขึ้นพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่จ้า อยู่คอเพิ่นนั่นน่ะ ขึ้นตุ่มแข็งๆเด้อจ้าพี่น้อง นำขา นำคอ กินหญ้าอยู่เด้ แต่ว่าเป็นตุ่มขึ้นมา พี่น้อง อยู่หม่องคอมันจ้านั่น ตุ่มบักหลายเลยบัดนี้ หัวแต่ขึ้นมื้อนี้ล่ะ ขึ้นพึบพับเด้จ้าพี่น้องพุ้นน่ะ เอ้ย ตาย้านคือหยังเด้โรคนี่ ลัมปีเด้อจ้าพี่น้อง สิได้โทรหาปศุสัตว์ด่วนๆเลยนี่ พุ้นน่ะ อยู่ขาก็มีจ้า อยู่ดาก อยู่หลัง พุ้นน่ะพี่น้อง ตุ่มบักใหญ่จ้า ย้านมันลุกลามสิได้แยกคอกอยู่จ้านี่ เป็นคือเพิ่นว่าอีหลี ไวรัสมานำสัตว์พาหะก็คือสัตว์ดูดเลือดจ้าพี่น้อง มันมักมีบักเห็บเด้โตนี่ ขนาดใส่ยาลาดหลังใส่หยังแล้วเด้จ้าพี่น้อง ฉีดยาให้ก็ยังมีภูมิคุ้มกันมันบ่ค่อยดีแต่ใดบุจ้าพี่น้อง เริ่มเป็นแล้วจ้า นั่น เบิ่งในเปียงอยู่คอเพิ่นนั่น จ้าพี่น้อง อยู่นำโตก็เป็น เห็นบ่จ้านั่น ตะปุ่มตะป่ำจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ย คิดยากเด้บัดนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า เป็นหม่องต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองโตอีหลีจ้าพี่น้อง คนเลี้ยงก็คิดยาก มาเกิดนำงัวน้อยงัวเจ้าของเนาะจ้า เมื่อ 2-3 มื้อนั่นเกิดอยู่คอกพุ้นจ้า อยู่ในแถวหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่บ่ได้ใกล้กันดอก โอ้ยหนอ ระบาดไวอีหลีจ้าพี่น้อง เบิ่งแยงกันไว้เด้อจ้า งัวควายในคอกพี่น้องก็ได้ มาเตือนภัยกันจ้าพี่น้อง เกิดกับเจ้าของแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ถืกคือกัน นี่สิไปหาแนวรักษาอยู่จ้าพี่น้อง ไปติดต่อปศุสัตว์ ติดต่อหยัง ผู้เพิ่นเคยเป็นแล้ว รักษากันไว้ล่ะจ้าพี่น้อง ก่อนที่มันสิลุกลาม จ้าพี่น้อง อาการหลังจากเมื่อคืนนี่ นอนอยู่ทางนอกแยกอยู่ผู้เดียวจ้า เป็นคือจั่งสิตาตูบนี่ล่ะ หมอเพิ่นมาแล้วจ้า เอิ้นให้หมอเพิ่นมาเบิ่งจ้าพี่น้อง หมอปศุสัตว์เนาะจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าเพิ่นสิซ่อยรักษาให้จั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง บ่ทันได้นอนอยู่ นอนเฝ้างัวจ้า เสียงงัวเงียจักหน่อยแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งอาการก่อนว่าเป็นจั่งใด มีตุ่มขึ้นเพิ่มเติมบ่ พี่น้อง ก็ยังมีอยู่จ้า แต่ว่าถ้ามันลุกก่อน แต่ว่าเมื่อคืนนี่ทายากันยุงให้จ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนอนนอกแยกคอกกับหมู่ ตานี่เป็นคือจั่งสิตาบวมน่ะ บ่ได้นอนจ้า เทิงคนเทิงงัว มาเบิ่งจ้าพี่น้อง หมอเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะจ้า
ค่อยๆหายของมันเอง
นี่แหละมัน
ถ้าตัวใดมันสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาหลายมันก็เซาครับ
มันตุ่มสิเซาอยู่บ่จ้ะ
แม่น มันสิค่อยยุบ แต่ว่ามันบ่ยุบเร็วเด้ อีกโดนครับผม ต้องใช้เวลาจักหน่อย
ก็เป็นไปนำหมู
มันกินหญ้า
แม่นครับ มันสิเจ็บ
กินอยู่
กินอยู่จ้ะ
มันกินอยู่ แต่ว่าทางบ่ปานใด
ลางโต ลางโตตัวนี้ก็สิแตกครับ
เออ
ครับผม มันก็สิแตกก็มี ครับผม มันสิค่อย นั่น
แต่ว่าคือว่า เอ้า
ท้องมีส่วนเป็นหยังบ่
งัวท้องนี่มันต้อง
หลายเด้อจ้ะ อยู่นำขา
มันสิอันตรายครับ
เป็น
นำขานำคอนี่แหม
เขาว่าเอามันยังก็เป็นดากหย่อๆจังซี่เนาะ บ้านเดียวเบิ่ง
ว่าบ่อยากฉีด เพราะว่าหนึ่งมันสิมีผลก็คือย้านมันแท้ง ครับผม นั่นล่ะเลี้ยงมันไป
ลัมปีสกินว่าติซื่อเพิ่น
ไป
ไปหมด เพิ่นว่าระบาดอยู่แถวเฮาเนาะจ้ะ สารคามร้อยเอ็ด ว่าบ่แม่นสิบ่อันมาฮอดเจ้าของ
บ้านหัน โอ้ บ้านเอียด คอกสิบ่เป็น
จ้า แม่นอยู่
บ้านเอียดคอกสิบ่เป็นบ่มีครับ เป็นทุกตัว
ป่า สำพอมันมาหาเฮาไวเนาะ
เป็นทุกตัว บ้านหนองตื้นนี่ก็เข้ามาอาทิตย์
จ้า
อาทิตย์ก่อนนะครับผม
เป็นหมด
จ้า แม่นอยู่
อ้อมแอ้มเฮาเป็นหมด
เป็นหมดครับ บ่ได้ว่าเป็นแต่เฮานี่ เป็น
เป็นหมดเลย
ทั่วประเทศเฮานี่ล่ะ
เออ คือโควิด
เป็นทั่วประเทศเฮานี่ล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นลางคนเพิ่นก็บ่ปาก
เออ แม่นอยู่
80 90% มันก็สิบ่ตาย
ว่าแต่รักษาทัน
แม่นจ้ะ มันก็สิค่อยๆหายของมันไป มันก็สิสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา พยาธิตัวนี้ก็สิตายครับ
มันตุ่มน้อยๆ
ตายแล้ว แล้วมันเป็น
แหลมๆ เออ หมู่หนึ่งเป็นหนาๆ ตื้นๆ
เป็นวง เป็นวงคือขี้กากนี่
เออ
แล้วมันเป็นอันนำหมาหมู่นี่ติบ่จ้ะ หรือมีแต่งัวควาย
อันนี้ก็คือมันเกิดจากความสกปรก
เพิ่นไปเมืองไห้
คันเว้าตามภาษาบ้าน ภาษาแพทย์น่ะ
จ้ะ
ทางหมอน่ะ เขาเอิ้นมันสกปรก
จ้ะ
แล้วบัดนี้ทำให้เกิดเป็นพยาธิ
ว่าท่านได้เบิ่งว่า
โอ้
ให้เพิ่นมาทับให้เป็นสองสามมื้อมา
มันสิเป็นพยาธิ
มันเร็ว
มันเร็วครับ มันเร็ว
โอ้ อัน เออ อันนั้นตัวอันงัวเมื่อวานเมื่อก่อน
เฒ่าแก่เพิ่นไปไสล่ะนี่
เฒ่าแก่เพิ่นไปหาเงิน
ไอ้เนาะ ดูหลายก็ได้ เวลาเดี๋ยวฉีดยาให้ลูก
บ่ มื้อนี้ข้อยสิเกี่ยว
จ้าพี่น้อง หมอเพิ่นสิมาฉีดยาให้จ้ะ
ฮะ ขนาดเมียมันขึ้นมันโดนบ่ มันออก
21 มื้อครับ
เออ
แม่น รอบของการเป็นสัตว์นี่ รอบหนึ่งมัน 21 มื้อ แต่ว่าระยะเวลามันน่ะแค่ 24 ชั่วโมง ที่ไข่มันสิไปตกอยู่ประมาณชั่วโมงที่ 17 18
ต้องเซิงให้ทัน
แม่นครับ ถ้าผสมเทียมเขาสิผสมประมาณช่วงชั่วโมงที่ 18
หาเห็ดมันไปทั่วเนาะ น่าฉีดมันไปทั่วเนาะ
บ่ได้ฉีดได้ เอาอันนั้นใส่ เอายาใส่
โอ้ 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 เอาคือตื่น
เร็วๆ สิคุณหมอ
บ่เดี๋ยว
ดิ้นจ้าพี่น้อง หมอกำลังสิไปผูก ฉีดเข็มแรกแล้วดิ้น เพิ่นว่ามันเจ็บจ้ะ
โอ้ยตายเนี่ย โอ้ย
ของขา อย่าไปผู้นี้นะ
กันนึง ดึงไว้แป๊บเดียวครับ ต่อมาเลยครับ มา มาลูกมา ขาบ่ตีเด้อ
มา มา คำแพง
ไปลูก ไป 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 ไปนะ ไปเด้อ ไปลูกหลาไป มันเจ็บ ไปเด้อ
เจ็บคิงติ หมอบ่ได้นอน ย่างอยู่หมดคืน
แล้วอยากกินนมเด้
เออ แม่เขาฮ้องเอิ้น
ไปลูก ไป ไปนะ
แต่ว่าแยกกัน
ไป
แต่พ่อแม่มันฮ้องเนาะ
แยกไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี่น่ะจ้ะ ย่านมันติดกัน
จับไว้ครับ จับ จับ
เอาใส่หม้องอื่น
มาเจ้ามานิ่งมันได้เป็นหยังสนุก มานิ่ง มานิ่งมัน นิ่งดากมันให้มันอยู่ในเสียง มาเที่ยงว่าเป็นตาย้านคืองัวใหญ่หรือว่างัวน้อยก็ได้
เรียบร้อย
เจ็บแล้วลูก
เดี๋ยวนะครับ อย่าฝ่าปล่อยนะครับ
เออ พ่อ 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 พ่อ
เอา หัน
ไป ไปลูกไป
เออ ไปใส่กับไปบัด
มันปวดครับ มันปวดครับ มันปวดคือหยังนี่
ขาอ่อน
มันสิบวมครับ เป็นโดนๆ
เออ
มันสิบวมลงนำเหนียงลงใต้ท้องมัน
จังว่ามื้อวานนี่เห็น เออ มันเป็นจังซี่ พ่อใหญ่บ่ได้เด้นี่ ข้อยเห็นว่ามันเป็นโรคลัมปีเด้นี่ ว่าซั่นดอก ไปก็เป็นจังได๋ก็สิเอิ้น
แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นไง
ก็สิเอิ้นคุณหมอคือเก่าหั่นละ <laughs> ไป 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 เบิ่งให้เล่า เล่า
เนี่ยจ้าพี่น้อง แม่เพิ่นก็เป็นจ้า บัดนี้ไปสำรวจมาใหม่แล้ว ไปเบิ่งสังเกตมา มีสองแม่ลูกนี่ล่ะจ้าเป็นน่ะ บัดทีนี้ก็เลยว่าให้แยกออกมาซะ แยกออกมาจากหมู่จ้า หาหมู่อื่นหมู่ใดภูมิคุ้มกันบ่ดีคือกันก็สิเป็นคือกันจ้า เลยแยกออกมา มันฮ้องหาแม่หมดคืนพุ้นน่ะ เบิ่งฮอยฉีดจ้าพี่น้อง หมอว่ายามันสิปวดจักหน่อยนั่น ฮอยฉีดอยู่คอนั่นล่ะจ้าพี่น้อง มันอยากกินนมหมดคืน แม่เขาก็ฮ้องอยู่ แต่ว่าได้แยกกันออกจ้ามื้อคืนนี่ ย้านมันไปติดกัน แต่ว่าแม่เพิ่นก็เป็นแล้วจ้า หัวแต่ขึ้นตุ่มมื้อเช้านี่ล่ะจ้า สองสามตุ่มบ่เป็นหลายส่ำลูก เพราะว่าลูกมันภูมิคุ้มกันบ่หลายส่ำแม่จ้าพี่น้อง หมอว่า เด็กน้อย แม่นี่เพิ่นก็หัวแต่เริ่มเป็นมื้อเช้านี่จ้า นั่นมีตุ่มอยู่ขานี่ล่ะจ้า นั่นพี่น้องเห็นบ่จ้า บ่ได้เป็นหลาย เพราะ
มีโอกาสครับ
เพราะว่ามันเป็นมีเลือดเนาะจ้ะ
แม่น
มันติดกันทางน้ำนมก็มีได้
เออ หมอชินอยู่แล้ว เข้าซองมื้อวานมื้อก่อนก็เข้าได้ มัน
ผสมติ
ผสม
ผสมมื้อวานนี่จ้ะ แม่นบ่ มื้อวานนี่เนาะ
ไม่ขัดดากมันนะครับ
เออมันอันไม้โอ้ไม้มันเอามานี่หมด
งัวหลายครับเฒ่าแก่เพิ่นนั่นนะ
สิบ่ได้แยกออกติแม่กับลูก
บ่เป็นหยังครับเอาไว้นำกันเลยโลด
แม่นบ่จ้ะ
แม่นเอาไว้นำกันเลยก็บ่เป็นหยัง
มันเป็นเฉพาะมันแม่นบ่
แม่นครับตัวใดร่างกายแข็งแรง
เออมันก็บ่เป็น
แม่นถูกต้อง
เพิ่นฆ่าเขา หมุนไหล หัวติด หัวติดซ่องใหม่
มันสร้างมาหมุนออกมาได้แต่น้อยๆนึงไหม
มันก็สิจังหวะพอดีแหล้ว บัดพอยามออกออกบ่ได้
จับเขาไว้ถ่านะครับ ยอลูกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ยตาย เป็นไปยังสั่นหั่น เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จับไปนะครับ โอ้ยอีหล่าก็ได้เนาะ
มันคือหมุนหมุนไป
ข้าวเดียวลูกข้าวเดียว
อีหล่าจะได้สูงเศร้าตัวลูก
มันก็ฉีดเท่านั้นหลายเนาะเพราะมัน
ปวดก็อยู่ครับ
เออเพราะไอ้นางนั่นมัน
จับไปนะครับ อันนี้ปวดครับเนี่ย
อืม
ยานี่ปวดครับอ่ะ
เรียบร้อย
ค่อยๆเอียงลูกมันสิได้แก่ซ่อม
<laughs> ย่านอยู่เด้อจ้า
ค่อยๆเอียงลูกหลาเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งกรีดยางให้ทั้งมาเอาหัวออกให้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแจ้ครับ
เออแจ้ก็สร้างตัวจ้าเดี๋ยวสิแจ้เอาเองดอก
แจ้เด้อ
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
แจ้แจ้แจ้นี่ครับแจ้ตัวนี้ออก
แม่นสิแจ้
ไปได้
สองอันนี้ออก
ครับครับเอียงเอียงยังที่แหละครับเอียงที่โอเคเนาะ
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
บริการคือเก่า
ดีหมอมาฉีดให้ก็เลยให้ฉีดแม่นำเลยจ้าพี่น้องยารักษาเนาะจ้าเพิ่นว่าฉีดสองเข็มนี่แล้วก็ปล่อยไว้เลยจ้าถ้าเบิ่งอาการเพราะว่ามันเป็นรักษาตามอาการจ้าพี่น้องบ่ได้ฉีดหยังอีกพะนะถ้ามาเบิ่งอีกเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า เนี่ยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นกินนมเพิ่มภูมิคุ้มกันก่อนจ้างัวน้อย กินนมนำแม่จ้าโรคไวรัสนี่มันติดไวเด้อจ้าพี่น้อง ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆหมู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกันนี่เบิ่งแหน่เด้อจ้า ป้องกันกันไว้จ้าพี่น้องบ่มีไผอยากให้เกิดกับงัวกับควายเจ้าของดอกจ้าพี่น้อง มันเกิดแล้วก็รักษากันไปเนาะจ้ารักษาตามอาการแหละจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ไปให้คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมือใหม่คือจั่งเฮาเบิ่งแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เตือนภัยกันไว้จ้า สวัสดีจ้า